พี่วิวครับ
คะ
ผมมีโจทย์ยากๆให้ทำอีกแล้วครับ
โจทย์บอกว่า ในการประชุมตัวแทนนักเรียนจากสี่โรงเรียน โดยตัวแทนโรงเรียนละสองคน จงหาจำนวนวิธีการจัดที่นั่งของตัวแทนทุกคน โดยตัวแทนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันต้องนั่งติดกันนะคะ และล้อมเป็นวงกลม อ่า วงกลมตัวนี้เนาะ จริงๆวงไว้แล้วแหละ รอบหนึ่งอ่ะ เราบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเจอการนั่งบนโต๊ะที่เป็นวงกลมแล้วไม่กำหนดทิศด้วยนะคะ พูดถึงแค่ว่าตำแหน่งที่นั่งในโต๊ะกลมๆแบบเนี้ย เราจะบอกว่ามันจะเรียงได้เป็น n ลบหนึ่ง fac ค่ะ ก็คือถ้ามีสี่ก็เรียงเป็นสี่ลบหนึ่งเหลือสาม ถ้ามีสิบก็เอาสิบลบหนึ่งเหลือเก้า fac ค่ะ ในขณะที่ถ้าเราเรียงเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงแบบเนี้ย มันมี n ตัวมันก็จะกลายเป็น n fac อ่ะแต่ถ้าเป็นวงกลมมันต้องเป็น n ลบหนึ่งนะ เราจะเอาคีย์ตรงนี้มาใช้ค่ะ แต่ก่อนที่จะใช้เราต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อนต้องนั่งติดกันเนี่ย เวลาเจอต้องนั่งติดกันอะทำตัวนี้ก่อน ทำอะไรที่บังคับให้ติด เพราะว่าเราจะจับเขามัด คราวนี้โรงเรียนสี่โรงเรียน โรงเรียนละสอง แสดงว่าเรามัดเลย โรงเรียนที่หนึ่งมัดกี่คน สองคนอ่าจากโรงเรียนเดียวกัน
สองคนครับ
โรงเรียนที่สองจับมัดแบบนี้ค่ะ เป็นก้อน เพราะว่าบังคับว่าต้องติดกัน ก็นับเป็นก้อนเดียว โรงเรียนที่สามก็เป็นก้อนเดียวค่ะ โรงเรียนที่สี่ก็เป็นก้อนเดียวค่ะ เป็นอย่างนี้ อ่า พอแบบนี้ปุ๊บเราจะเอามาเรียงเป็นวงกลมใช่ไหม เราเหลือกี่ก้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเหลือแค่สี่ก้อน
สี่ก้อนครับ
ไม่คิดแปดนะ เพราะว่าเรามัดแล้วนะ มัดเสร็จเราก็เรียงสี่ก้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงเป็นวงกลมของสี่อย่าง ก็จะกลายเป็นสี่ลบหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย factorial เหลือเป็น เหลือเป็นสาม fac อ่ะ อันนี้คือเรียงวงกลมแต่ไม่จบนะ ไม่จบเพราะว่าตัวเนี้ยข้างในเนี้ยมันจะเป็น เอ บี หรือ บี เอ ก็ได้เห็นปะ เขาสลับที่กันเองได้ ของตัวนี้ก็เหมือนกัน สมมติตัวนี้เป็น ซี ดี หรือ ดี ซี ก็ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาสลับที่กันเองได้ การที่เขาสลับที่กันเองได้มันก็ต้องเพิ่มสอง fac สอง fac สอง fac แล้วก็สอง fac เข้าไปทั้งสี่โรงเรียน เราก็เลยได้ว่าเราจะมีสาม fac แล้วก็สอง fac อีกสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันนี้ก็คือจำนวนของเราค่ะ คิดเลขค่ะ สาม fac ก็สามคูณสองค่ะแล้วก็คูณหนึ่งด้วยนะ แต่จริงๆคูณสองอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้องคิดเนาะ สอง fac ก็สองคูณหนึ่งได้สองนะคะ สอง fac ก็สองคูณหนึ่งได้สอง สอง fac ก็สองคูณหนึ่งได้สอง สอง fac ก็สองคูณหนึ่งได้สอง คิดเลขค่ะ สามคูณสองได้หก หก สอง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่สิบแปด สี่สิบแปด คูณสอง เก้าสิบหก เราก็ตอบว่าจะจัดได้ทั้งหมด เก้าสิบหก วิธีนั่นเอง
พี่วิวครับแล้วทำไม n วงกลมเนี่ยต้องมาลบหนึ่งอะครับ
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับ
เวลาเรียงเป็นวงกลมอ่ะ มันต่างกับเรียงเป็นเส้นตรงอย่างนี้ค่ะ เวลาเรียงเป็นวงกลมอย่างเช่นเรามีสี่แล้วกันเนาะ เรามี A B C D อันนี้คือรูปแบบแรกที่เราเรียงได้ใช่ไหมคะ แล้วแบบเดิมค่ะ เราก็สามารถเรียน A B C D แบบนี้ได้เหมือนกัน อ่า แล้วสองอันนี้มันอันเดียวกันปะ
ครับมันก็วนๆเหมือนกันครับ
อ่าเห็นไหม มันเป็น A ไป B ไป C ไป D เหมือนกัน A ไป B ไป C ไป D เหมือนกัน เหมือนเราจับมือกันเป็นวงกลมแล้วหมุนอะมันจะหมุนไปทิศไหนก็ได้ แต่มันคือเรียงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยมันต้องนับ
ครับ
นับครั้งเดียวค่ะ นะมันต้องนับครั้งเดียวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีแบบนี้กี่ครั้งถูกไหมเราก็เลยบอกว่าเวลาจะเรียงวงกลมอ่ะเราจะไม่เรียงทั้งสี่ตัวแบบนี้เราจะยึดหนึ่งตัวก่อนยึดหนึ่งตัว fix ไว้ว่าตรงนี้เป็น A เอาคนนึงมายืนปุ๊บแล้วก็ยึดมันไว้นะไอตัวนี้ห้ามขยับเห็นไหมพอห้ามขยับปุ๊บเราจะเหลือเรียงอีกแค่สามอันค่ะก็คือ B C กับ D ค่ะเราก็เลยบอกว่าเราจะเรียงแค่ที่เหลือตัวนี้ที่ให้สลับกันได้ก็เลยเหลือเป็นทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะแล้วก็ลบอันที่ยึดไว้
อืมก็เลยต้องลบอันยึดไว้
อ่าอันนี้ก็คือลบไอ้ตัวที่เรายึดให้มันอยู่นิ่งๆอย่าขยับนะอย่าหมุนอย่าอย่าวุ่นวายตัวเนี้ยอยู่นิ่งๆ
ครับ
แล้วเรียงที่เหลือค่ะแล้วเราก็เลยใส่ factorial ถ้าเรามีเป็นสิบคนเราก็ยึดแค่คนเดียวเหมือนกันนะไม่ใช่สิบคนแล้วหนูยึดห้าคนนะสิบคนเราต้องการยึดไว้เป็นเสาแค่แค่คนเดียวแล้วเอาที่เหลือเรียงเลยที่เหลือจะเรียงไงก็ได้
ก็เป็นสิบลบหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าสิบลบหนึ่งเหลือเก้าเฟกอันนี้ก็คือการเรียงแบบวงกลมค่ะแต่แต่แต่เพิ่มให้นิดนึงอันเนี้ยเวลาพูดถึงโต๊ะกลมพูดถึงการจับมือกันเป็นวงกลมหรืออะไรก็ตามที่เรียงเป็นวงกลมใช้
เก้า
n ลบหนึ่งหมดเลยระวังนิดเดียวก็คือระวังกรณีที่โจทย์หลอกถ้าโจทย์บอกว่าเป็นการนั่งโต๊ะกลมก็จริงแต่โจทย์มีบอกว่ามีหน้าเวทีอ่าสมมติว่ามีการนั่งโต๊ะกลมแล้วโจทย์พูดว่ามีการมีเรื่องแบบมีหน้าเวทีมีด้านหน้ามีด้านหลังหรือว่ามีทิศที่ใกล้กับอะไรพวกนี้เข้ามามันคือการระบุตำแหน่งและแสดงว่าการเรียงแบบ A B C D กับการเรียงแบบ A B C D สองโต๊ะเนี้ยไม่เหมือนกันละเพราะว่าอะไรเพราะว่าโต๊ะนี้ A หันหน้าเข้าเวทีแต่โต๊ะนี้ D เป็นคนที่อยู่ตรงด้านหน้าเวทีแบบเนี้ยก็จะต้องไม่ไม่ลบหนึ่งแหละนึกออกไหมเพราะว่ามันหมุนไม่ได้อะหมุนแล้วตำแหน่งมันเปลี่ยน
อื
แบบนี้ก็ไม่ต้องลบหนึ่งแบบนี้ก็จะกลายเป็น
ม
n fac เลยถ้ามีเรื่องการระบุระบุตำแหน่งเข้ามาเมื่อไหร่นะคะแต่ส่วนมากถ้าโจทย์ไม่พูดถึงตำแหน่งเลยโจทย์บอกแค่ว่าเรียงกันเป็นวงกลมนั่งบนโต๊ะกลมใช้ n ลบหนึ่งหมด
อืมพี่วิวครับโชว์น้องหน่อยครับว่าเราทดกันไปกี่แผ่นครับข้อนี้
คลิปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่เนาะเราน่าจะถ่ายประมาณกี่รอบวะเนี่ย <laughs> เวลาเห็นคลิปสั้นๆอ่ะพี่พูดหลายรอบมากเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นให้กำลังใจพี่โดยการที่ไปดูคอร์สเรียนได้นะคะถ้าใครสนใจคอร์สเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมห้าทักแชทนะคะ
โอเพนดูเรียน เย้